ทำตาปิ๊งปิ๊งให้น้าเหมหน่อย แปลว่าอะไรจะมาอีกไหมคะ มาบ้านน้าเหมไหม ถ้ามาทำตาปิ๊งปิ๊ง นะ มาใช่ไหมคะ มา
มาเนาะ
มาให้อาหารปลาอีกไหมคะ มาไหมคะ ถ้ามาทำตาปิ๊งปิ๊งหน่อย โอ้โห สุดยอดเลย
บ๊าย บายบ๊ายบายบ๊ายบาย
bye bye แล้วนะโอเคโอเค
บ๊ายบายพยักหน้าทีนึงพยักหน้า พยักหน้าให้น้าเหมียทีนึง
มาเตะ อะไร
หัวแล้วปวดหัวแล้ว
มาเตะบอล มาเตะบอลนะ โอเคนะ
อ่ะเดี๋ยวพาพี่ๆไปดูกันว่าประธาน พี เจ เขาติดใจอะไรที่บ้านน้าเหมบ้างนะ กิจกรรมแรกให้อาหารปลาตามสั่ง
เอาไหมให้เล็กอยู่นี่นะ
อ่ะออเดอร์ออเดอร์เลย ตามสั่งเลยโอ้
เจอยากให้เลี้ยงตัวไหน
อ่าน้องเปรมเลี้ยงหน่อย ตัวนั้นตัวนั้นเอาตัวไหนอีก
เอาตัวไหนครับ เอาตัวไหนอีก
น้องอยากตัวไหนอีก โอ้ยชี้ด้วยครับ
ตัวนี้
เอาตรงนี้
โอ้โหได้เลย เอาตัวนู้นอีก โอ้โห
เขาจะได้ให้กิน
โอ้ตรงนี้
เหมือนใจ
เอาบอลเก่งมากป้า
กิจกรรมที่สองทุ่มบอลเพื่อพ่อพ่อ
เอาเอาลูกบอลแล้วครับ
โอเค
และสุดท้ายสไลเดอร์เวอร์ไม่ไหว
ภารกิจ
หมดเวลาสนุกแล้วสิ ต้องกลับบ้านนะครับ ดูทำหน้าเข้า เอาไว้เดี๋ยวมาเล่นบ้านน้าเหมใหม่ละกันนะครับ คนเก่ง